ไปแล้วกำลังจะเดินทางนะครับ
นั่งดูมือ
นมกล่องนี่กินตั้งแต่ มื้อเช้านี่บ่ทันได้พอเคิงอยู่ คือสิบ่เบิดดอก อ่านมึงแล้ว
คือหูเลย
ไผสิบ่ฮู้คนบ่กินเนาะ กัดหลอดไว้ซื่อเนาะ
งานเราเดินทาง
โอ้ย ไปแล้ว
ไปก่อนนะมากระทันที่รัก
มากระทันที่รักนี่คือหมายถึงไปรักของเขา นี่ครับนาขี้โจรสองคนนี่ นะรักบักคักเมื่อนั้นก็ไปรักบัก เมื่อนั้นก็ไปรักบักอิหยังครับนะบักคำปลอมโอ้เนี่ย นี่คือหลักฐานนี่1,500บ่ได้หน่วย500
เติมสวยก่อน
อันนี้ก็500มันกินน้ำกันเสียน้ำกัน หวานพะนะ
กินไปด้วย
นี่ครับ
เขาเทศที่แถวจังหวัดเลยหลายหลาย
รถที่เราต้องไปนั่งต้องเป็นรถแบบนี้ครับ
อ๋อ
บ้านกับเราจะอยู่ใกล้กัน ผู้บ่าวเลี้ยงงัว เฮือนเขายังมันฝากัน โอ้ย อิหยังเนาะบาดเนี่ย อันนั้นน้ำตก นี่จักหน่อยโทรศัพท์ก็ตก <laughs> โอ้ รถแหม คักแท้ ไฮไลท์ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งหมู่บ้าน บ้าน โอ้ วีโก้คอยาวตัวนั้น อันนี้สิเป็นเล้าข้าวนะ เสาเล้า บางเสาก็สิเป็นลูกระเบิดนะครับ โอ้ แถวนี้ก็มีแมคโครนี่ เห็นไหมแมคโครอะ
ไหนอะ ไม่เห็นอะ
ป๊าด มาแล้วครับ เบิ่งทางลงมาครับ คนบ่ ทางลง จับดีๆนะ จับดีๆนะ
สวยมาก
ตั้งแต่ถ่ายคลิปมาวิวตรงนี้งามมาก
อุ้ยทาง ระวังนะ
ทางลงมาพี่น้อง เอาลงมาจากพุ้นครับ เห็นบ่
เราลงมาจากตรง
ใช่ ตรงที่มีผ้าสีน้ำเงินน่ะ สั้นแฮง ดินสไลด์ลงมา
โอ้ย เฮาไปนั่งดีๆ แล้วก็จับดีๆ ดีกว่า
เบิ่งทางครับ เบิ่งทางครับ อ๋อ อันนั้นก็สิเป็นดินสไลด์ลงตัวนี้
อ้าว เกิดอะไรขึ้น ไอ้มาจากข้างบน มันอยู่ในบาร์บี้อะ ไม่เหมือนอยู่ในชีวิตจริงหรอก
ตาสะออน ปาด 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 โธ่ จะเหี่ยนะ
สวยมาก
วิวหลักล้าน อันนี้ดินมันสลุด โอ้ย ดินมันสลุด พะนะ ดินมันสไลด์
อุ้ย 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 อุ้ย
ย่านแต่บ่ได้แว่วตัวนี้ จักไผสิย่าน ย่านจักย่านไผเว้าแว่ว แย่งแว่ว ว้าวสวยมากนะครับ วิวหลักล้าน
ไหนอะพี่ไอ้
โอ้นู่นนู่น น่ะเห็นไหมน่ะ นู่นสูงสูง
มีหอน้ำตก อันนี้
อยู่ไหนอะ
ข้างบนนี่เป็นภูเขา
น่ะน่ะ
มีหมอกด้วย
โอ้นั่นไง
กล้วยเต็มเลย
ไหวแล้วไหนไปดักมันจะเลยมันจะ เอ้ยเข้ามาน้ำตก
เราอยู่ตรงกันเนี่ย น้ำตกครับ ได้ได้
พี่จะพาแล้วค่ะ
เย็นเนาะ
น้ำตกอยู่บนภูเขา
ถ้าเราไปเล่นน่าจะเย็น
น้ำตกอยู่บนภูเขา
เริ่มแล้วค่ะ
จับดีๆจับดีๆ
โอ้ยโอ้ย
หนึ่งคน
ทำไมไม่ระเบิดเลยวะ อากาศร้อน
ไม่อากาศมันไม่ได้ร้อนขนาดนั้น
แล้วของพี่ไอ้เราจะเอาสายชาร์จ พี่ไอ้ให้แม่เพิ่งยืมเหรอ
ไม่มีสายชาร์จ
ไปกันต่อครับนี่ครับ เจ้าของบ้านครับ น้องธิดานะครับ
วันนี้เป็นอาตมาไม่ใช่
มา วันนี้ใส่หมวกเหลืองๆเป็นพระ เป็นพระหนึ่งวัน บวชชีหนึ่งวันก็แล้วกัน
คือมาสมุนตะมิ
ป๊าด นี่ล่ะหม้องสิอยู่รอดกับหม้องเล้าข้าวนี่ล่ะ ข้าวหลายปานเนี่ย พู้นน่ะ บางเล้าก็สิเป็นเสาก็สิเป็นลูกปืนนะครับ อันนี้คือเล้าข้าว นี่เป็นบ้าน สาวสาวน้อยบ่น่ะยิ้มปุ้ยเลย เอ้ย เอาผู้สาวก็เป็นเนาะ ธรรมดาที่ไหนล่ะ อ้าวถึงแล้วถึงบ้านของน้องธิดาแล้วนะครับ
อาตมาโย
นี่ครับ ป๊าด
ข้างหลังเย็นมากค่ะนั่งข้างหลัง
เย็นแห้งเย็นดากเนี่ย
เย็นด่าง น้ำเต็มกระบะเลยค่ะ โอ้โห
ว้าว
ไปกูได้นอนห้องแล้วเนี่ย อยู่ไสล่ะไอ้น้องธิดาเพิ่นน่ะอยู่ทางไหนล่ะ ธิดาน่ะ โอ้อยู่นี่บ่โอ้เจ้าของเฮือนไหม เอ้ยน่าดีใจน้ำดีใจน้ำ ดีใจน้ำดีใจน้ำครับ สามสาวธิดา ธิดาเซลานองนี่แหละครับพี่น้องครับ สามสาวทั้งแก้วตาทั้งวาสนา บ่ต้องเอาขึ้นบ่ต้องเอาขึ้นได้น้อยก็ไปแล้ว เอามาชมซื่อๆดอก
ถึงบ้านสามสาวเผ่าตะโอย สาวเผ่าตะโอย
เอาตั้งออกมาให้เพิ่นนั่งก่อน
ธิดานี่เนาะ เออย่านเลยสิมีบ้านหลังงามๆคือเอ้ยธิดาใหญ่เพิ่นน่ะ
นะ
ย่านเลยสิมีบ้านหลังงามๆน้ำเพิ่น
หอบโค้งข้ามฝันนั่นบ่ครับ
หอบครูข้ามพันบ่
หอบโค้งข้ามฝัน
เอาเพลงกันนะ
เอาบ่
แม่งกีหน้าแม่งกีเดียด
อ่ะพี่ไอ้
เดียดกันนะ
อ้าวธิดาลาวกับธิดาเซรานองเจอกันแล้ว
รับถึงเอากันเลยวาสนาแก้วตาอีดาเออ เดี๋ยวเบิ้งก่อนขออนุญาตเข้าไปเบิ้งก่อนรู้สึกว่าเห็นลูก ได้หลวงเข้านะ
น้องวาสนา
โอ้ยส่งเพื่อนเด้อเพื่อนงามแท้ อยู่กันสามคนนะเนาะ
อันนี้บ้าน
อยู่กันสามคน
คนลาวครับคนลาว
ไปใส่มาใส่กับร่วมตลอดเลยบอก
น้องธิดาเซลานอง
นี่เพื่อนข้างหลัง
ต้องเข้าไปกินข้าวละ
แล้ว
เขียนเพลงให้
ตรงนี้
ดีใจดีใจงามครับ เยี่ยมไหม
เอาสิพี่แต่งอยู่แต่งกินอยู่น้ำสิละน้องได้บ่
อะไรกินเย็บช่องไม่กิน
โอ้กินเจ็บท้อง มั่วชิบหาย
ย่าเป็นว่าถ้าข้ามไปมันจะมีปลา ปลาปลาลิ้นย่า
มีคนป่าปริญญา
มันจะกระโดดขึ้นมากัดค่ะเดี๋ยวกันมากัดแล้ว เขาสิขี่เจ็บท้อง
เจ็บท้องโอ้
จะลองลงไปด้วยให้น้องธิดาไปอีก
ต้องมาเสียมไปนั่งดีกว่า
ให้เป็นซักเลย
ให้น้องธิดา
สิแปะสิแปะ
เอาเลย
ธิดาพูด
เอา เราฟังธิดาจะแปลภาษามังกรเด้อ
เอา
ภาษาตะโอย
เอาเมื่อเจ้าคุยกันเดี๋ยวธิดาเมื่อเจ้าคุยกันเลยธิดาเล่าแปลเอา
ธิดาแปลภาษาตะโอยเด้อ
เกียร์มียังไปเนี่ย
เอาที่เตรียมนั่นเนี่ยเอา
ยังไปเนี่ย
เอาที่เตรียมนั่น
ถ้วยบ่วง ว่าเป็นภาษาเจ้าเอาว่า
ภาษาตะโอย
ได้ กระบาด
อ๋อเป็นว่าม่วงเป็นเฮ
คนนี้
ว่าเป็นที่
เมื่อที่หัวเมื่อที่หัวเป็นที่หาย
เอาต่อ
ต่อต่อ
เอา
บ่แม่น ไปรวยหมวก ไปว่าจานหมวก
ต่อ
เอาอย่างนี้เอา
อย่างอีกอย่างอีก
มีอย่างนี้เสียวไป
หมอยังมีบ่พวกหมอพวกเกลือยังเอ่ยนุ่งต้ม
แตงนัว
โอ้ยเว่าเป็นภาษานั้น
ถามตะโอย
ภาษาตัวโอย เดี๋ยวจะลาเป็นคนแปล
นัวเปรี้ยวเย็นเลย
เป็นงัวเลยก็คือเขาจะบ่มีศัพท์ภาษาเว้า
เ
จะเอิ้นเป็นงัว
เปียก
เตี้ยวก็คือยังกระติ้วที่มันเอาไว้มัดผมน่ะ
อ๋อ
เออ
เพื่อจะเอาไปตำกินนะ
ให้ธิดามัดหัวเดี๋ยว
ไอ้ยังอีก
เอาอีก
เอาอีก
เอาไปนี่สิพาเพิ่นไปกินมะพร้าวนะมาจังได
เอาไก่ตัว คะแนนไก่ตัว
มาคนขี้ไก่บ่
ไปได้ทุกเรื่อง
คนธิดาไก่ไก่ไก่ตัว
เออ
คนธิดาสองอันแล้วก็ดาตมะเร
เอาเอาบานเลยเอาบานเลย ฟังท่านบ่บานเลย
แปลว่ายัง
กอกสิหัวรี
แปลว่าให้ธิดาเก็บมักพร้าว
โมแมนซับบักกอกสิหัวบ่
จะมากอกสิหัวธิดารี
โมแมนแปลว่ายังบ่แก่
เอาเอ่ยเขาว่าเมื่อกี้
เอาอีกเอาอีก
อืม
หนูเรียนมาเยอะ
มีอย่าง
นี่
ถ้าสมมติน้องธิดาเข้าไปมื้อแรงนี่เข้าไปจังน้อยนี่มีอย่างในต้อนรับน้องธิดาอยู่ในบ้าน
นมไก่ตัวไง
โอ้ย
นมกามี
นมมานี่
สิพาน้องเพิ่นไปลิ้นอยู่ว่าอยู่น้ำเซพาไปเบิ่งมาเข้าไปอาบอยู่บ่
ตราแนนก็รู้อย่างแก
โอ้เที่ยวไปโยนทีมหน้า
เอา กาแฟ โอ้ย กาแฟได้
จานกันแก๊ส
โอเค มันอยู่นี่ 5-6 ปีพุ้นน่ะ
ไอ้หยัง เอาใส่แก๊สแล้วไปโยนน้ำโขง เอาเมื่อกี้มันไปแก๊สแก๊สเลย
โอ้ย ได้เมือบ่เนาะ
เอาให้น้องวาสนาเว้าองค์นู้น น้องวาสนาชวนธิดาลาว นี่ผู้คนอยู่กลางเหรอลูก
คนกลาง
ชวนธิดาลาว
เอาแฮมเตยเกยกระจัก
บ่แม่นเพิ่นชวนหนูไปจักบักหุ่งเมื่อกี้นะ
อ๋อ ไปจักบักหุ่ง
จักบักหุ่ง
บ่แม่นขีดก็
ปลาร้าปุก
ซื้อมะกอกสักหัวเลย
ปลาร้าปุกหนึ่งเพิ่นว่า
ไปต้อนรับธิดาไปลกมันตอนนั้นจักหน่อย
ลกมันจักหน่อย
ต้อนรับธิดาไปลกมัน โอ้ ได้เลย ลกเป็นเนาะ
เอาก็ยิ้มจังซั่น ก็คือดนแต่กันว่าไปเฮ็ดเวียก
อันลองชวนธิดาลาวดูว่า ธิดาลาว ไปกินข้าวอยู่แคมน้ำนำเอื้อยบ่
ว่าภาษาตะโอย
ภาษาตะโอยอ่ะ
ธิดา
<laughs>
ธิดาลาว อะไรอะ ปาจาด้วยอะ ธิดาละนอง
จะด้วยกินข้าว
ยังบาน
อิหยังบาน
ยายเขา
แพ้แล้ว แพ้แล้ว
แพ้แล้ว ธิดาลาวแพ้ ธิดา
ธิดาไปกินข้าวกับพี่ธิดาเซลานอง ตรงริมน้ำ
แล้วก็โยนพี่ไอ้ลง
โอ้ อ่ะ เราเตรียมตัวครับพี่น้อง
มองโกเนียนี่แปลออกไหมคะ
นะ
มองโกเนีย
อ๋อ
มองโกเนียกับมองโกเลียบ่ มองโกเนีย
มองโกเนีย
จบทริปหลังจากที่พี่ธิดาใหญ่ พี่ธิดาเซลานองเป็นคนเว้า ธิดาลาวเป็นคนแปลครับ มุ่นอุ้ยปุ้ยมุ่นเอเล่ครับพี่น้องครับ คลิปนี้พี่น้องแปลซอยกันเอาเด้อ <laughs> แปลซอยกันเอาว่ามันแปลว่าจังใดแล้วก็ตอบมาสู่ผู้บ่าวผู้ฟังหน่อยครับพี่น้องครับ โอเค
รถซิ่ง โอ้ รถซิ่งก็เลย
เข้าได้บ่
พัฒนายืนบ่ เอาไป เดี๋ยวเฮาไปบ้านตุ้มลีเก่า
ห้ามนั่งนะ ไม่มีที่นั่ง
คอยเด้อ โชเฟอร์เด้อ
มีแค่นั่งแค่ที่นั่งแค่นี้นะครับ นี่สามสาว สามสาวเจ้าบ้านนะครับ จะพาเราไปที่ไหนนะครับ
อยู่บ้าน
อยู่บ้านเก่า
บ้านเก่า เดี๋ยวเราค่อยไปเบิ่งนำกันครับ
พาลิงไปเล่นน้ำนะคะ
โอ้ย อย่าว่าเล่นน้ำเท่าหนาวปานนี่
อากาศบ้านเกิดหนูติดลบ
น้ำขุ่น
ภาษาอังกฤษเอาหมดเลย
เนี่ยยังแดงปรัด
ตั้งยาวว่าเงียบมา
โอ้ย
ไหวจะเงียนก็ไม่ได้